ครับพี่น้องแฟนๆครับขอเสียงปรบมือสวยๆนะครับให้กับอีหลาน้อย ครับ ครับพี่น้องแฟนๆครับภาพแห่งความประทับใจครับอีหลาน้อย หลานเจ้าภาพนะครับร่วมร้องเพลงกับน้องอาอายสกุณพรครับขอบคุณแม่เพลงที่สุวาหลานยางามบอขอเสียงปรบมือสดๆอีกหนึ่งครั้งนะครับพี่น้องแฟนๆครับ
ไม่เพิ่นน้องไม่เพิ่น ไม่ลุงออด
เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ได้ เจอพี่อายไหมลูก ได้เจอพี่อายไหมคะ
สูง
ได้เจอไหม เจอเหรอคะ
ได้เจอไหมคะหนูได้กอด
ได้เจอ
หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร
พี่อาย
ฤดูกาลปีที่ 4
หน่วย FC
ในโอกาสนี้
FC FC พี่อาย
รุ่งเรือง
มีเสื้อด้วย สวยไหมเสื้อสวยมาก มีเสื้อพอ มีเสื้อ FC พอนะคะจาก น่ารักจังเลยค่ะ FC น้องอาอายนะคะ น่ารักมาก มีเสื้อพอเสื้อสวยมากเลย อาอายนกพงศกรเสื้อสวยแฮง เสื้อสวยแฮงทีมงานแบบพร้อมมากเลยสวยมากขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะงามแฮงค่ะ งามแฮง ย่าอาย น้องโบค่ะ ขอบคุณนะคะเนี่ยแฟนคลับเพลงน้องอายนะคะมาพร้อมเสื้อสวยมาก
ออกออกแล้ว
อ๋อ นั่งอยู่ฝั่งนู้นค่ะแม่ค่ะโอ้
น้องอะไรนี่
น้องโบค่ะ
น้องโบ
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
แล้วเจอกันหน้าเวที
เดี๋ยวเจอกัน
เจอกันตอนแรกนะวันนี้นะ
โอเค ขอบคุณค่ะ แฟนคลับแฟนเพลงน้องอายนะคะน่าฮักมาก ๆ เลย มีเสื้อพร้อมนะคะ มีเสื้อของน้องอายด้วยนะคะน่าฮักแห้งค่ะพี่น้องคะ มันจิ๋วตัวน้อยกินเข้าไป
เต้นเต้นเต้นให้พระโบหน่อย
เต้นอันนี้อันนี้ FC หนูจิ๋วเมื่อกี้เป็นไงคะ เมื่อกี้เจอ FC แล้วเป็นไงลูก
ทำไมป้า
เดี๋ยววันนี้ป้ามีธุระจะคุยกับจิ๋วอยู่เรื่องชุดใหม่ของหนู เพราะว่าแล้วก็มีมาลัยของหนูด้วย มาลัยจากอาเม
ทำไมไม่กลัวเลยอ่ะแม่
แล้วก็มีชุดด้วย ชุดหนูด้วย อุ๊ย มีสร้อยด้วยเหรอคะ ไหน โอ้ย ได้ ระวังลูก อันนี้ระวัง โอ้ ได้สร้อยใหม่ด้วย จากใครคะ จากใคร จากแม่ขวัญ โอ้ จากแม่ขวัญค่ะ ขอบพระคุณแม่ขวัญด้วยนะคะ อันนี้อย่าง โอ้ จะไปเอาไปใส่มาที่นี่ โอ้ย คนน้อย คนน้อย FC พี่อาย FC พี่อาย คนน้อย บ่ไปหน้าเวทีติลูก
ไปค่ะ
ไปเหรอคะ มื้อนั้นเอาเพิ่นขึ้นเวทีเลยเด้ มื้ออยู่อันกาฬสินธุ์
ไปคือกัน
ไปคือกันนะคะ เอ้ย คนน้อย FC พี่อาย เก่งคัก ซุมื้อนี้เด็กน้อยเก่ง พี่โบซ้ำนี่ซ้ำนี่ บ่รู้เรื่องดอก บ่รู้หยัง แม่น แม่น แม่นบ่แม่ เอ้ย เด็กน้อยซุมื้อนี้เก่ง เก่งอีหลี สมัยพี่โบ โอ้ย บ่รู้สี่รู้หกดอก เดี๋ยวนี้เขาเก่ง พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ เอ้ย มาเฮ็ดดีแท้ เต้นกันดู เต้นกันดู เอามาเฮ็ดดีแท้ โอ้ย เก่งคักเด็กน้อย
สะออนเล็บเด้ว่ะ
น้องน้อยน่ะนะ น้องน้อยน่ะนะ น้องมาคือแท้นะ น้องน้อย ตันน้อยครับ ค่ะแม่เอาเลยค่ะ เบาลูก เบา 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 เบาเด้จิ๋ว อารมณ์ปาก คุบปากหยังมายากเลยเนี่ยนี่ อย่ามั่นใจปานนั้น ก็ค่อยลูก อย่าประมาท ใจเย็น เอาไปให้ย่าเบิ่งกันดู
ย่าจ๋า หัวไม่แตก ปากไม่แตก ร้องเพลงได้
คือบ่ล่ะหัวหน้า หาเทื่อปากแตกสิเฮ็ดจังไดนี่น่ะ
บ่แตกดอก อย่าเดินสิลูก มันต้องเอาล้อ มันต้องอะไรนะ ย่อขาลง
ย่อขาลง เออ โอ้ยเนาะ
ฮะ ไปตามพ่อมากินได้ยัง ไปเร็ว
พ่อหนูเป็นผู้จังใด หน้ายาวๆ บ่
หน้ายาวๆ
โอ้
จะบอกหาเอ้ย
อยู่เป็นพระสุริยาหรือเปล่า
จะแม่นคือพ่อหลายเนาะ
อยู่หั่นล่ะ
โอ้ย ป้าบ่รับผิดชอบเด้อ โอ้ย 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 ยังบ่ทันได้ขึ้นคอนเสิร์ต